ทุเรียนนะครับที่เราทำกันส่วนมากจะต้นเดียว แต่วันนี้เรามาเจอสวนที่สมาชิกมีขานะครับ ถามทำไมมีขา เพราะเราจะเพิ่ม เพิ่มอาหารประโยชน์ของการมีขานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ประโยชน์ของการมีขาทำขาทุเรียนหนึ่งทำให้ต้นแข็งแรง ต้นแข็งแรงถามว่าเวลาโดนลมอะไรมันมีมันมีขายึด สองนะครับ ประโยชน์ของขาอาหารมีอาหารเพิ่ม จากปกติกินรากเดียว แต่พอมีขาอีกขางนึงอ่ะมันจะมีอาหารเพิ่มอีกอีกขางนึงนะครับ เหมือนกินสองปากนะครับ ซึ่งการการที่เรามีขาสองขาเนี่ยจำหนึ่งจะเพิ่มอาหารสองทำให้ต้นแข็งแรง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นโรคถ้าต้นใหญ่เป็นโรค เป็นโรคข้างล่างนะครับ แต่ละข้างล่างเรามีขาเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับ เพราะอาหาร เพราะอาหารมันจะมาอีกขางหนึ่งแล้วขึ้นขึ้นไปตามลำต้น เพราะอันนี้ถ้าเป็นโรคเนี่ยอาหารจะพอนะครับ ซึ่งประโยชน์ของขาที่เห็นนะครับ คือต้นแข็งแรงอาหารเพิ่ม แล้วก็ทำให้ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ ซึ่ง ชาวสมาชิกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจก็ติดตามนะครับ ของบริษัทยูนิไลฟ์ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ ถ้าพิเศษนะครับ ก็อยู่แก่ไปคลองนะครับ จังหวัดตราดนะครับ